สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเพจ Cooking by Wariphin ในเมนูหมูผัดผงกะหรี่นะคะ เป็นเมนูที่ใครๆก็ทำได้และเป็นเมนูที่ง่ายมาก แต่ว่ามีเคล็ดลับก็คือช่วงที่เราจะใส่หมูตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนเลยนะคะ แล้วใส่หมูลงไปผัดให้สุกพอประมาณนะคะ และตอนที่วาริพินตีไข่กับนมสดวาริพินได้ใส่น้ำตาลไป1ช้อนชา แล้วก็ผงรสดีไป1ช้อนชาพอดีวาริพินไม่ได้บอกในคลิปนะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้หมูผัดผงกะหรี่ที่หอมอร่อยแล้วค่ะ เราไปดูวิธีทำกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Cooking by Wariphin เป็นกำลังใจให้วาริพินด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเนื้อหมูนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วก็ผงกะหรี่กระเทียมสับหรือตำก็ได้นะคะ อันนี้เราใช้หอมแขกหรือจะเป็น หอมใหญ่ก็ได้นะคะ พริกสดเอาไว้ตกแต่งเล็กน้อย ต้นหอม ใบขึ้นช่าย แล้วก็นมนะคะ นมเป็นนมสดนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เป็นกล่องก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำพริกเผาไข่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันแบบง่ายๆกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปเลยค่ะ ผัดเนื้อหมูให้ได้ลักษณะอย่างนี้ใส่ผงกะหรี่ลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำมันพริกเผาลงไปค่ะ อันนี้คือน้ำมันพริกเผา เติมความเค็มด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยนะคะ หอมแดงหอมใหญ่ก็ได้ค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ เราจะเอานมมาใส่กับไข่นะคะ ตีเข้าให้เข้ากันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ
เมื่อเนื้อหมูและ
ต้นหอม
หอมแขกของเราสุกดีแล้วใส่ต้นหอมและขึ้นฉ่ายลงไปเลยนะคะ
และขึ้นช่าย ตีนมกับ ไข่ให้เข้ากัน
ในขั้นตอนนี้วาริพินได้ใส่น้ำตาล1ช้อนชาและผงรสดี1ช้อนชาตีกับไข่และนมสดนะคะ
ช่ายลงไปเลย แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆหมูผัดผงกะหรี่ทำง่ายๆ ไม่ต้องให้ไข่สุกมากนะคะ ให้มันพอลุกให้ดูเหมือนมี อะไรอะไขมันของปูอะ ปิดแก๊สเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูหมูผัดผงกะหรี่ เรามาตักใส่จานกันเลยนะคะ เรามาเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ หอมๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูหมูผัดผงกะหรี่หอมน่ารับประทานมากๆค่ะ